พร้อมไหม
พร้อม
โอเค
โดดงานพี่ปูเรียบร้อย
ไม่ได้โดดเซ็นใบลาแล้ว
ถึงแล้วครับ The Magnolia
วันนี้นะคะพี่ต้นจะพาเรามาพักโรงแรมม่านรูด
นะครับเรา
ต้องข้างหลังค่ะ ข้างหน้าไม่มีแอลกอฮอล์นะ
นี่ค่ะ ของคนขับคนเดียวเลยนะคะ
ชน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 
ยังไม่ถึงไหนเลย
แค่โลตัสหน้าโรงแรม
รู้สึกว่า ตื่นเต้นค่ะ
กินอาหารเช้า วันนี้เดี๋ยวเรามาลองเล่น Ninja Warrior เวอร์ชันคนไทย
ไอ้ยา I'm stuck. เอาออกไงพี่ต้นช่วยก่อนช่วยเขาก่อน โอเค California represent.
California.
ไหวไหม
เดี๋ยวฟ้าจะบินนะคะ
ไม่เราไปของได้เหรอพี่บอลลงดีๆนะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ไม่เปิดเผย
โอเคได้
แดเนียลครับ
แดเนียล take care of me นะ
ได้ครับโอเคเดี๋ยวผมจะติดเครื่องนะครับอยู่เฉยๆนะอย่าไปไหนนะอย่าเพิ่งบินหนีผมนะ
ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรพี่
รู้สึกไงบ้างฮะ
โหสนุกมากค่ะไม่อยากลงมาบนพื้นดินเลย
แอลเด็กใช่แอลนักบินเหรอ
กล้าพี่
มันนานมากนะที่มึงขึ้นไปอ่ะ
เกือบ10 ปีแล้ว
ไปชอบเวทีใหญ่
เออเห็นแล้ว
หลอกหลอนเธอมาตั้งนานไม่รู้ตัว ฉันได้ตายไปจากใจของเธอ กลายเป็นวิญญาณไร้ความหมาย